แล้วพี่ก๊อฟตอบว่าราศี
ราศีมีนพี่สุโอ้พี่สุเยอะนะเนี่ย
มีนพี่สุ
คือพี่สุเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำบุญเยอะมาก แล้วก็เขานั่งสวดภาวนาเนี่ยสวดทุกวันเลย ผมว่าโอกาสที่เขาจะได้รับโชคใหญ่เนี่ยไม่ยาก ไม่ยากแล้วก็ต้องได้แน่ๆเพราะสังเกตไหมช่วงนี้เนี่ยหน้าตาเขาเบ่งบานด้วยความสุขเขาต้องได้เงินแน่ๆผมมั่นใจ
เอาแต่สาเขาชอบตรงนี้นะคะ
ใช่ฝรั่ง
สามีเขาบอกว่าอยู่ไม่ควรจะไปทำอะไรเลย แบบเดิมดีมาก
นี่จมูกเราทำใช่ไหม เราทำแล้วนะ เขาบอกว่าเขาชอบจมูกเรามากแต่เขาเห็นรูปตอนที่เรายังไม่ทำจมูกเขาบอก มันสวยมากยูไปเอาออกได้ไหม
แต่
แต่นี่เขาอยู่ไทยมานานเขารู้แล้วเขาซึมซับ รสนิยมแบบไทยๆแล้ว
แบบไทย
อะไรเพื่อนที่
มาอีกแล้วทัวร์มาอีกแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวเหม็นความรัก
อีกแล้ว
โทรศัพท์ยังจะต้องแบบ พกลูกกันละกัน
หอม
หอม
อยู่ตรงนี้หอมมากเลย
ครับ
กลิ่นเหมือนกันด้วยนะใช้ขวดเดียวกันเหรอคะ
เอาเหรอ
มาจากบ้านเดียวกันเหรอคะ
ไม่ใช่คนละบ้านวันนี้ฉีดอะไรคะ
Madame Fin ครับ
อ๋อเหมือนกันค่ะ
ใจก็ตรงกันใช้ของก็เหมือนกัน ใช้มานานยัง Madame Fin
ผมมาใช้มานานแล้วคือผมอะได้มาจากชินคือตอนนั้นไปอัดเสียงไงตอนไปอัดเสียงก็เหมือนแบบเขาต้องบิวอัพอารมณ์ มันก็ไปฉีดทิ้งไว้เอ้ยทำไมหอมจังวะอะไรเงี้ยผมก็หยิบกลับบ้านแล้วผมก็เอามาใช้มาฉีดตัวผมเองฉีดผมยังรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่เหมือนกับตอนที่อยู่ในห้องอัด เสร็จแล้วผมวางทิ้งไว้ แล้วเขาอะมาเอาไปใช้
ขโมยค่ะขโมยค่ะ
ขโมยไปใช้ แล้วผมก็เลยถามเขาว่าเขาใช้น้ำหอมกลิ่นอะไร
แต่ละคนก็จะแบบผิวก็จะไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมคะแล้วก็แบบกลิ่นแบบเหงื่อก็ไม่เหมือนกันก็จะแบบเป็นอีกกลิ่นหนึ่งเลยแต่ก็แบบ น้ำหอม Madame Fin ก็จะแบบมีตัวมีกลิ่นเอกลักษณ์ด้วย
นี่ครับ
ค่ะ ฮันและจียอนชอบอะไรกันบ้าง
ไหน
มอร์ฟีนค่ะซึ่งเป็นสีเขียวนะคะ นี่ฉีดแล้วหอมแต่ละสีก็จะแบบมีเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะ
ครับ
ตัวสีดำนะคะเป็น Feminine Black นะคะหอมเซ็กซี่มากๆสีฟ้าตัวนี้นะคะเป็น Feminine นะคะหอมอ่อนโยนสดชื่นตัวสีส้มนะคะสีส้ม Finale นะคะหอมหวานซ่อนความสดใสค่ะ
นี่ยิ่งใครใช้ผสมกันก็ได้แล้วป่ะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆ4ขวดก็ไม่ใช่4กลิ่นเพราะมันก็คละกันไปจนเป็นหลายกลิ่นมากๆครับผมน้ำหอมเขาเนี่ยหัวเชื้อเนี่ยมาจากฝรั่งเศสนะครับ
เป็นแบรนด์ไทย
ใช่ครับแล้วคือล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปได้รางวัลของ L Beauty Star นะครับ Award ปี 2020 นะครับ
เมื่อก่อนจียอนเป็นคนติดน้ำหอมไหม
ชอบมากวันหนึ่งอ่ะหนูฉีดแบบหลายรอบมากเวลาอยู่กองถ่ายหรือตั้งแต่ใช้มาดามฟินเนี่ยก็คือแบบฉีดตั้งแต่เช้าก็คือไม่ต้องฉีดอีกแล้วคือแบบอยู่นานมากติดทนนานมาก
สำหรับโปรโมชั่นนะครับผมน้ำหอมมาดามฟินเนี่ย4ขวดในราคาแค่1,000 กว่าบาทนะครับถูกมากๆนะครับผมแต่4กลิ่นนี้สีดำสีฟ้า สีส้ม สีเขียวเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นสีที่ผมชอบ
ครับผม
อยากให้รีบสั่งนะครับ add ไลน์เลยนะครับผมที่ @fin9 หรือเบอร์โทรนะครับ 021146466 นะครับผมระวังของปลอมด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยของปลอมเนี่ยเยอะมาก คือถ้าซื้อเนี่ยผมว่าซื้อจากรายการเท่านั้นนะครับผม Line @fin9 หรือว่า 021146466 ครับผม
ครับผม ฉีดใหญ่เลย